โอ้ยผมลุงลังรุ่งรังผม อืม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้มาทำอะไรคะ
เออพอดีจะทำผมนะคะ ยุ่งมากรุงรังมากค่ะ ขอคิวแบบด่วนๆเลยนะคะ พอดีรีบมาก
ต้องขอโทษด้วยนะคะตอนนี้ค่ะช่างติดคิวเต็มเลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะลูกค้านะคะนั่งรอกันอยู่เต็มเลยค่ะ
เออน้องคะคุณน้องคือแบบ คุณพี่อ่ะเดือดร้อนจริงๆ คุณพี่จะต้องรีบไปประชุมจริงๆ ดังนั้นแบบขอลัดคิวหน่อยเถอะนะนิดนึงนิดนึงเท่านั้น
ไม่ได้ค่ะ
โอเคงั้นไม่เป็นไร เห็นนาฬิกาพี่ไหมแล้วเห็นแหวนเพชรพี่ปะพี่รวยมากนะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ติปเธอเลยสามพันลัดคิวให้พี่หน่อยพี่รีบมาก
แก ดูดิ จะยัดเงินอีกแล้วอะ
อืมนิสัยไม่ดีเลยอะนะ
เตรียมแซงคิวพวกเราอะสิเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
ไม่ได้จริงๆค่ะ
โอ๊ย อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มาแล้วกัน
สรุปจะรอคิวใช่ไหมคะคุณลูกค้า
โอเคค่ะคุณน้องพอดีคุณพี่อ่ะเป็นลูกค้า วี ไอ พี คุณพี่โทรดีลกับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วเจ้าของร้านบอกว่าให้คุณพี่เนี่ยเข้าก่อนได้เลย
ฮะเจ้าของร้านบอกแบบนั้นเลยเหรอคะ
สามสี่
เอ๊ะคุณน้องนี่เธอไม่เชื่อเหรอว่าฉันน่ะคุยกับเจ้าของร้านจริงๆนี่ถ้าเธอไม่เชื่อแล้วขืนเธออ่ะไม่ให้ฉันเข้าไปคิวแรกอ่ะเดี๋ยวฉันจะโทรฟ้องเจ้าของร้านให้ไล่แกออก
เออ
เออขอโทษนะคะ เห็นบอกว่ารู้จักกับเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีสนิทกันมากเลยด้วยค่ะ แล้วป้าเป็นใครเหรอคะ
เออแต่พี่จำไม่ได้นะคะว่าพี่รู้จักกับหนู
เออแล้วทำไมหนูต้องรู้จักกับป้าด้วยล่ะคะ
ก็พี่เห็นหนูพูดว่าหนูรู้จักกับเจ้าของร้านและพี่ก็เป็นเจ้าของร้านและพี่ก็ไม่เคยรู้จักหนูมาก่อนเลยพี่ก็ยังสงสัยว่าทำไมหนูถึงพูดว่ามารู้จักกับพี่ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ สงสัยหนูเข้าร้านผิดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เข้าร้านผิด <laughs>
เดี๋ยวก่อน
คะ
คนสำนึกดีมีมารยาทจะรู้จักเคารพสิทธิ์ของคนอื่น อย่าทำตัวเป็นภาระสังคม เชิญค่ะ
ค่ะ ขอโทษค่ะ